สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ จะทำมาหากินคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาคู่เขาป่าหาเห็ดรวมเห็ดทั่วไปบางหมองเห็ดปวกออกเดือนพฤศจิกายนเนาะ ก็เป็นนำสภาพอากาศ ก็สาวเจ้ยก็ หาทุกอย่างที่กินได้ค่ะ ไปลุยเลยไม่ต้องเว้าหลายถืดโหลด นี่ข้าวแป้ง ช่วงนี้ก็หน้าเกี่ยวเขาเนาะค่ะ ส่วนผู้ใดก็บ่มีผู้ใดว่างเลย บรรดาป่าบรรดาใหญ่เขาคุ้มเขา กะมากับน้องแป้ง นี่ เห็ดรวม เห็ดแกง มากันสองคนกะ
สองคนกะ
กะทายไผทายมันน่ะนะ
ค่ะพี่น้อง
<laughs> นี่แหละ นี่ เห็นอีกแล้ว พออยู่ มันก็สิพอได้แกงอยู่แล้ววะ ฮะ แดงๆ เบิ่งๆ เก็บไป แข็งดีอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากิน ต่างคนต่างทำหน้าที่ไป อุ๊ย โอ้ นี่ ก่อน หล่น จ่อดอกเห็ดเลย อู้ สองดอก พวกนี้เขาไปไต่เอาได้เห็ดละโงกก็มี กลางเว็นเขาก็คุ้มเขาคุ้มน้ำ กลางคืนเขาก็ไปหาไต่เห็ด โอ้ ถึงเห็ดข้าวแป้งนี่ก็ออกมาหลายมื้อแล้วเด้ ยังแป้ง เห็ดปวกนะ
อิหยังนะ
ติ
กะเห็ดปวกเขาเอิ้นเจ้าแล้วป่ะ
ดาก
เขาบ่นั่งเลยป้านี่
จักแล้ว อย่าหาสู้อักเนาะ
อุ้ย
ปุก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 ปวกซั่ว
ใหญ่ๆ สิมาอักจั่งใดก็มาสองคน
เป็นหยังเสื้อรุ่นนี้สู้สั่งมาจังมันหายเลขหนึ่งว่ะ เลขข้างหลังเลขที่สอง
โอ้ย เฮาไปสกรีนแบบรวดเร็ว เสื้อน่ะมันดีอยู่ แต่ว่าเฮาไปสกรีน เฮาบ่ได้ไปสกรีนแบบอันนี้ มันก็เลยหลวม
อีหยังโน่นๆ โอ้ เห็ดมันเปื่อยเบิดเนี่ย
มื้อนี้วันพระ
มื้อนี้วันพระมันออกแต่เมื่อวานแล้ว มันออกทาง
แม่ได้มันออกหลังวันพระสองมื้อ
มันออกทางบัวเชด ทางภูทางเขา ไม่มีเขาแต่มีเรา <coughs> เอามีดเคลียร์ฝงลงเลย พอได้แกงกิน หมานบ่น้อ มื้อนี้หลวงพี่โอโทรสั่งเห็ดนี่ โอ้ เอาไว้ให้แน่เด้อ 100 เพิ่นว่า ท่านอันนี้ดอก ท่านออกจากเฮือนเขาโทรมาสั่ง หลวงพ่อ หลวงพี่อยากกินป่นเห็ดเพิ่นว่า ป่นก็สิป่นหลายโพด โอ้ย หลวงพ่อเพิ่นเป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานแฮงกว่าสาวเจ้ย นี่ก็สาวเจ้ยก็จักผีบ้าจักละเหอะ ดอกมื้อเช้านี่ จักกินยารอบหนึ่งหรือรอบสอง ยาหลังอาหาร ก็เลยต้องเอานมมานำ กินยาหลังอาหาร ยาเบาหวาน เทื่อนี้ก็หลง เทื่อนี้กินฮอดสองรอบพุ้น เอาแต่เจ้าของบ่ได้กิน ออกตูม เออ พอดีเลย เออ นา ตายเห็ดละโงกเหลือง แสดงว่าเขามาเก็บไปเบิดละมั้ง ดอกงามบ่ ดอกใหญ่หรือดอกน้อย ไอ้ บ่ได้
ละโงกเหลือง เพราะว่าตะไคร้อิหยังเขาก็เลยไปแขะมัน
เออ มันเคยมีอยู่ตัวหักแต่มันบ่ได้
ก็แม่นบ่
เออ เก็บเอา อันนี้ดอกเฮา
เอาไป
บ่ เก็บเอาถั่ว บ่ โอ้ย
อุ๊ย
ก็มันคู่กันกับพี่กับน้องของสูเนาะ ตาโป้ เออ ยัง อุ้ย พี่ คือกัน อุ้ย กำลังนมสาว
กำลังสิแล่นใส่
เออ เอาเห็ดข้าวแป้งนี่เด้อ ไปป่นหลวงพี่โอเอ้ย เดี๋ยวสิขอตอบคอมเมนต์บางคอมเมนต์เด้อค่ะ บางท่านบางคนก็เพิ่นก็สิสงสัย อิหยังพ่อน้องกายคือยิ้มแย้มแจ่มใสดีอะแท้ อันแนม โอ้ แนมเห็นยามใดยิ้มยามนั้นเท่าใดเสียหน้าแบบว่า เออ คันเห็นถ่ายคลิปหรือว่าเว้าอิหยังไปจั่งซี้เพิ่นก็ยิ้มนะ พ่อน้องกายเป็นคนชอบฟังธรรมะธัมโม ก็เลยเพิ่นเคย พ้อทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว เพิ่นก็เลยเอาธรรมะข่มใจ ธรรมะอิหยังแบบว่า บ่แม่นว่าข่มใจ คือว่าฟังแล้วมันแบบเกิดการที่แบบว่าปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างน่ะนะ เพราะว่าตามที่ได้สัมผัสมาช่วงนี้ มาในรอบนี้ มาในรอบ EP 2 ของพ่อน้องกายนี่ ที่มาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนี่ การกลับมาครั้งนี้คือก็แบบว่าสิมักฟังธรรมะมากกว่า คันตื่นไวหรือว่าก่อนนอนจั่งซี้ เพิ่นสิมักฟังธรรมะ แล้วเพิ่นปลงได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ ก็เอาคันแม่นผิดอิหยังก็ เออ ไปคือจบครับ ไปคือจบจั่งซี้นะ แล้วก็ยิ้ม ยิ้มสู้ ยิ้มสู้ปัญหา นั่นแหละที่มาของยิ้มเหงือกแห้ง ยิ้มโซ่แข้วยืน <laughs> ก็บ่ถึงกับอันนี้ดอก แบบว่าเป็นฉายาเอิ้นกันจั่งซี้นะ จั่งระหว่างสาวเจ้ยเพิ่นก็สิเอิ้นมักเจ๋อจั่งซี้นะ เออ สาวเจ้ยก็สิมักเอิ้นพ่อน้องกายว่าเหยินจั่งซี้จั่งซี้แน่นะ เอิ้นเล่นกันแต่ใดแต่ไรมานะ นั่นแหละ เฮ็ดหยังน้องแป้ง
เห็ดปวกตาบ
โอ้
เนาะ
แม่น เออ
แม่น
เอาซุบ่ได้อันนี้
บ่ได้ขาติ
เบิ่ง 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 พิจารณาซ่อมขา ว่ามันปวก มันเห็ดเบื่อ
แต่มันเป็นเห็ดเบื่อ
ต้องเบิ่งฮากก่อน โอ้ย
แต่ว่าก็เลี้ยวเบิ่งมันเป็นเห็ดปวกตาบ
เอา
แม่นพี่แตน
น่ะ นั่น นั่นอีหลี
แม่นอีหลี
โอ้ ฮาก
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบ ก็บ่แน่เด้นี่ บ่แน่เด้ เพราะว่าคันเห็ดปวกตาบออก เห็ดปวกอื่นอาจจะออก โอ้ย แม่แดด ว้าย คักเนาะ เห็นแต่แข้วอีกแล้ว <laughs> อยู่ตรงนี้นะ อยู่นิ่งๆ นะ อย่าไปไหน จะเก็บเห็ด เนี่ย เนี่ย กินบ่
กิน
<laughs> เห็นแต่แข้ว ดอกนี่ ขาวจั๊วะ <laughs> ดอกเห็ดกะหน้าคน ดอกเห็ดขาวกว่า หมานไผหมานมัน อยู่อำเภออะไร พี่แดงอยู่อำเภออะไร พี่แดงเป็นคนอำเภออะไรเขาถาม
อำเภอเมืองครับ
<laughs> อำเภอเมือง ภาษาท้องถิ่นเว้าเขมร เว้าเขมรก็ได้ อีสานก็ดี <laughs> แต่เว้าบ่ค่อยคล่อง เว้าบ่ค่อยคล่อง ย้อนอีหยัง
ถนัดทำ ถนัดพูด
เออ บ่ พูดภาษาอีสานไม่เหมือนทางสาวเจ้ย บ่คือทางสาวเจ้ยนะ ทางสาวเจ้ยนี่อีสาน
ได้อยู่ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย
บ่ ก็เว้าได้นั่นแหละ เว้าแบบใดล่ะ เว้าบ่ชัดน่ะนะ เว้าอีสานบ่ชัด มาสิพาไปนำ
เพราะว่าพูดได้อยู่ แต่ต้องไปคายเขมรออกก่อน คายรอเรือทิ้งไปก่อน
<laughs> ไม่ได้ค่ะ รอเรืออะไร สุรินทร์ก็ต้องรอเรือ แป๊บหนึ่งเด้อ อยู่นำกะตานั่นแหละเด้อ อยู่ <laughs> เก็บพ้อไก่ไว้ในกะตาเรียบร้อยละ เก็บเห็ดก่อน เพิ่นอยากมาหา อยากมาหา มื้ออื่นก็เกี่ยวข้าวละมั้งคือ แม่นบ่เฒ่า มื้ออื่นก็เกี่ยวข้าวแล้วแม่นบ่ ที่บ้าน
แม่น นี่เตรียมพร้อมแต่เช้า
ให้ไปนำบ่
ไปก็ไปติล่ะ
ไปก็ไปติล่ะ
ข้าวเหนียวจากทางลาวแม่ก็เห็นกินนำแน่
โอ้ย ลาวบ้านหัวนาก็กินข้าวเจ้าคือกันเด้อครับ บ่ได้กินข้าวเหนียวใด ข้าวเหนียว 3 โล 100 บ่อึดบ่อยากอยู่ เขาสิบ่ไปขายอยู่กระตึมนี่ติ
โอ้ ก็เอาไปให้ ห่อไป เอาติดไป
โอ้ ห่อไปกินหมู่เฮานะ
เออ แต่บ่ต้องไปชุลมุนอยู่ข้างหน้า
มีอยู่
มีบ่
มีอยู่ โอ้ย ดอกนี่งามงาม เขาว่าเห็ดก็มื้อนี้ก็คือสิหวาน เป็นโรคเบาหวานอีกเลยคือเขาว่า
ที่วันนี้ไม่ได้ไปหาเห็ดอยู่แถวนั้นน่ะ เห็ดส้ม
ไผ
อากาศไม่ร้อนมากเนาะ ยังดูแล้วเนาะ สบาย
ลมพัดเย็นดี วันนี้ฤดูหนาว หน้าหนาวเข้า เอ้า คือบ่ยื่นมือออกมาซอยเก็บเห็ด เออ มีฮอดเห็ดอันนั้น เห็ดสะปาย มีทุกอย่างเลย อุ้ย นู่นๆ ต้องเอามีดเคลียร์ เผื่อเป็นอะไรสักอย่าง อุ้ย ตั้งสองดอกสามดอกมันเปื่อยเบิด
ใส่ถุงมือบ่นั่น ใส่ถุงมือบ่
ใส่อยู่ ใส่อยู่
ระวังเด้อ
จ้า เออ
แต่ระวังเอามือเปล่าแหวกไม้ แหวกใบไม้วันนี้เนาะ หน้านี้เนาะ อะไรมันก็ไปซ่อนตัวอยู่
แม่น
หน้าหนาว ไปเย็นตะขาบยังขึ้นบ้านเนาะ
หาดอกนี่ อุ้ย
ขาเห็ดปวกจริงเหรอ
แม่น เห็ดขาเห็ดปวกนั่นแหละ ที่สู้เราอยู่นี่ มากันสามคนตัวนี่ หมู่เฮา
เอามาสามคน
คนหนึ่งเหลาขาเห็ดปวก คนหนึ่งอยู่นำจ้อ
เอาแล้วเห็ดดอกนี้มาแต่ไส
ใส่ นี่ โอ้ มันปีนอยู่นั่น นอนก้นดังเอาเถอะ
ไปว่า
นั่นแม่นบ่
มื้อใดมื้อใดก็พามาเคลียร์แต่เห็ดข้าวแป้ง
บ่เคลียร์เห็ดข้าวแป้งสิเคลียร์เห็ดหยัง เห็ดหยังนี่นี่ อุ้ย มาให้พี่นั่นละ อุ้ย ดอกเฒ่าคือเจ้าของเว้ย เจ้าของเฮาบ่แม่นเจ้าของสูเด้
เจ้าของเฮาบ่แม่นเจ้าของสู
พอดีแหละ ได้เห็ดตัวนี้ไปแกงกินเว้นกับตะโดย บ่แน่เด้เนาะแป้งเนาะ เห็ดปวกอาจจะออกเนาะ
บ่มีเวลาเลาะไป
บ่มีเวลาเลาะ ซื้อไปตากข้าวติ แป๊บ โอ้โห งาม โอ้ ดอกนี่ เออ แขวนยากันยุงมันก็ยังมากัดอยู่ตาอีกอยู่ เออ
เดี๋ยวพี่น้อง ได้ผู้ละแกง
มาฮอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง ได้พอแกงอยู่ ได้แกงหนึ่ง พอดีน้องแป้งมีธุระเนาะ ตากข้าวตากน้ำ ธุระขายของขายของก็เลยพอแล้ว พอได้กินอยู่ พอได้แกง เดี๋ยวสิแกงใส่บักบวบกินกับตะโดยสองเว็นนี่แหละ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ